ข้าไม่กล้าลงไป ท่านช่วยไปเอาให้ข้าหน่อยได้ไหม
แม่หอยจึงตอบด้วยท่าทีกระตือรือร้นว่า
ไม่ โทษที พอดีข้ากำลังรีบนะข้าไม่อาจเสียเวลาช่วยเจ้าได้หรอก ลูกๆของข้ากำลังรอข้าอยู่
แต่แล้วลูกน้ำก็เสนอรางวัล ลูกน้ำสัญญาว่าจะแบ่งของในหีบสมบัติให้ครึ่งหนึ่ง แม่หอยที่ไม่สนใจของรางวัลตอบแทน จึงกระโจนลงไปในหุบเหวลึกทันที
อ้าว ไหนบอกว่าไม่สนใจไง
แม่หอยจึงตอบว่า
ก็การตามหาลูกๆของข้าจำเป็นต้องใช้ทรัพยากรนี่นา
เธอใช้เวลา1 ชั่วโมงกว่าจะมาถึงก้นเหวใต้ทะเลลึกนี้ สำรวจต่ออีกสักพักจนพบหีบสมบัติที่ว่า แม่หอยไม่รอช้ารีบพุ่งเข้าไปหาทันที เธอยืนอยู่หน้าหีบสมบัตินั้น พลางคิดว่าจะเปิดดีไหมนะ เธอตัดสินใจไม่เปิดดีกว่า แล้วจึงยื่นมือไปจับหีบสมบัตินั้น เตรียมจะเอาขึ้นไป
แม่หอยมีมือด้วยเหรอ
แต่ทันใดนั้นเองก็ปรากฏสัตว์ชนิดหนึ่ง มันมีขนาดใหญ่พอๆกับเรือรบทั้งลำ ค่อยๆโผล่ออกมาจากเงามืด จ้องมองแม่หอยอย่างอาฆาตแค้น ราวกับว่า